สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังยุ่งยุ่งอยู่กับ การเตรียมพื้นที่นะครับ แล้วก็ เตรียมตัวสำหรับ ไม้เมล็ดนะครับ ลูกไม้ที่ผมผสม จากการผสม ฝักของดอกบอนสีนะครับ ตอนนี้ออกมาเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยต้องเตรียมสถานที่แล้วก็ ทำการคัดแยกบางส่วนออกมานะครับนี่ครับ อย่างอันนี้วันนี้เราก็จะมาคัดแยก ต้น กระถางนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นลูกของพลอยพุทธพงศ์นะครับไม้ใหม่จดทะเบียน แล้วนะครับเมื่อวันที่สิบหกกันยายน ที่ผ่านมานี่เองครับ รังบอนคอนหวันได้จดทะเบียน บอนสีพลอยพุทธพงศ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นชุดของดอกบอนสีพลอยพุทธพงศ์ฝักเล็กนะครับ ต้นเล็ก ซึ่งก็มีความด่างสวยงามนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคัดแยกออกมาซึ่งผมได้คัดแยกบางส่วนออกไปปลูกแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวก อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ด่างสวยงามนะครับผมคัดที่ด่างๆเอาออกไปปลูกก่อนนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับด่างสวยจัดเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เราจำเป็นจะต้อง เอาออกมาปลูกก่อนบ้างนะครับเพราะว่า ในนี้นี่คือคือโตแน่นแล้วนะครับ แต่เราปลูกทั้งหมดนี่ก็คงจะไม่ไหว ผมก็เลยคัดบางส่วนออกมาปลูกก่อน อย่างวันนี้ก็จะคัดต้นด่างๆเนี่ยครับ ต้นนี้นะครับ แล้วก็นี่เห็นมีฮับฮาบอยู่นะครับ ก็ ข้างล่างนี้นะครับเนี่ยครับ เมล็ดบอนสีนี่ ผมได้แบ่งจำหน่ายไปบ้างแล้วนะครับว่า หลายๆคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ แวะมาบอกกล่าวกันบ้างนะครับ สำหรับบอนสีที่จะต้อง เตรียมเอาไปปลูกอีกนี่ยังมีอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ผมไว้ในตู้ปลานะครับ นี่ครับ โอ้โห ปวดหลังแน่นอน นะครับบางส่วนก็ ถอนออกไปปลูกบ้างแล้ว แล้วก็ยังมีตรงนี้อีก ขึ้นมาแล้ว นี่อีกนะครับ ตรงนี้ นะครับ โอ้เยอะ เยอะมาก หลายพันต้นอยู่นะครับ ต่อไปก็คงจะต้องเตรียมสถานที่นะครับแล้วก็ manage บริหารการจัด ดีๆนะครับเพราะว่า จำนวนเริ่มเยอะมาก เรา อาจจะมั่วได้นะครับว่าต้นไหนเป็นต้นไหนต้องมีการจัดการที่ดีๆแล้วยังมีส่วนที่ ผสมเพิ่มไว้อีกนะครับ ติดฝักอีกประมาณ ห้าหกแม่นะครับที่มีอยู่ตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ขอคัดแยก ต้นนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถอนออกมาให้ดูสักต้นหนึ่ง ก็จะเป็นต้นด่าง ผมก็จะยกมาทั้งหมดเลยนะครับทั้งรากทั้งต้นเลย นี่ครับ นี่กระด่างสวยงามนะครับ แยกไว้ก่อน ถ้าเราไม่ถอนออกมาบ้างนะครับอย่างต้นใหญ่ๆเนี่ยจริงๆควรจะถอนไปปลูกก่อน เพราะว่าบางทีนะครับไม่แน่นอน เหล่านี้นะครับเห็นว่ายังไม่ด่าง อาจจะเปิดด่างมาใบที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดหรือโตไปแล้วก็เปลี่ยนกลับมาด่างได้นะครับ เพราะว่าเราทำ จากพ่อแม่ที่ มีคุณสมบัติสวยงามด่างเทพครับ เดี๋ยวลองดูต้นฮาร์ปต้นนี้ ต้นฮาร์ปนี่ใหญ่แล้วนะครับ นกร้องธรรมชาตินะครับ ก็จะหยิบมาทั้งรากเลย ต้องค่อยๆนะครับ เพราะว่าใบเขาจะเกี่ยวกัน ต้นนู้นต้นนี้เราปลูกถี่ครับ เขาก็จะพันกัน ต้นนี้ก็ได้ใบฮาร์ปนะครับ สวยงาม แม่พลอยพุทธพงศ์นี่ ให้เชื้อด่างที่ดีมากนะครับ ผสมกับอะไร ก็ ออกมาสวย หลายชุดแล้วนะครับ ผม เคยบอกไว้ตั้งแต่เริ่มเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีจำนวนนะครับ ของพลอยพุทธพงศ์มีแค่ชุดแรก ถ้าเกิดว่าผ่าทำจำนวนได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ เป็นไม้ของรังบอนคอนหวัน จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ โดยสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทย เริ่มทำงานไม่ถนัดแล้วครับ มือเดียว ฝากติดตามนะครับ YouTube Channel รังบอนคอนหวัน Facebook รังบอนคอนหวัน นะครับ และก็ Instagram TikTok รังบอนคอนหวันหรือคอนหวันคาลาเดียมนะครับ มีทุกช่องทางแพลตฟอร์ม ของโซเชียลมีเดียเลย แล้วก็ จะมีบอนสีนะครับ ลงจำหน่ายที่ช่องทาง เพจ Facebook นะครับ เพราะว่าลงหลายที่แล้วเกิดความสับสน ไม่รู้ว่าต้นไหนไปบ้างแล้วต้นไหนยังอยู่นะครับ ขอรวมไว้ที่เดียว หรือ อ ทัก มาได้เลยนะครับ ทักไลน์มา ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง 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 หก หนึ่ง สี่ หก สอง แอดไลน์เบอร์โทรได้เลย หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ